สวัสดีครับ อิสานกันบูด เราจะมาซ่อมเครื่อง G ไฟ กัน กลับหน้าจอไงเนี่ย กลับไม่ได้ โอเค เราจะมาเปลี่ยนสันนิษฐานว่า volume ตัวนี้เสีย เราสั่งซื้อไปไหนล่ะ อ่า เป็น volume ตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนกันดูนะ จะใช้ได้หรือจะบึ้ม ก็ไม่รู้ เสื้อของก็มีอันเดียว มาลองดูกันครับ จากนี่นะ สีแดงอยู่ตรงกลาง สีดำทางขวา นี่ก็แดงค่อมแดง มานี่สวิตช์นี้ ตัวนี้เข้าข้างล่าง แล้วก็ออกไปนู่น ตัวนู่น เนี่ย แล้วก็ชวับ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  มาถึงนี่ เข้าไฟโดยตรง ไฟถึงนู่น เป็นสวิตช์อีกอย่างหนึ่ง โอเค อันนี้กันพลาดกันเหนียว หลังเปลี่ยน volume เรียบร้อย นะ volume เก่า นี่คือ volume เก่า ครับ ทดสอบกันแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ต้องใช้เท้านะครับ ขอ ขอโทษ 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 เนี่ย volume เปิดสวิตช์เวลา อันนี้ก็ on off เบา ขออนุญาตนะครับ ต้องใช้เท้า <laughs> อ้าวเสร็จแล้ว โอเค จบข่าว